สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอร์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีวันสงกรานต์ช่วงเทศกาลสงกรานต์
ใช่สงกรานต์ผ่านปีใหม่มาละ ว้าวโอ้14ก็วันครอบครัว13ก็
วัน 13วันพี่แอร์นี่เห็นไหม วันผู้สูงอายุอ่ะใช่ไหมฮะ
ใจคออาจารย์จะไม่อยู่ถึงฉลอง13ปีหน้าเลยใช่ไหม13วันผู้สูงอายุ14วันครอบครัว15วันเถลิงศก
โอ้
16วันอะไร
วันกลับบ้านไง
เก็บเศษ
<laughs> พวกเดินทางกลับมาทั้งหลายเนี่ยนะแต่บางคนซื้อคิวต่อไง หยุด 16แล้วก็ได้หยุดต่ออะไร17
อาจารย์
18อย่างเงี้ย
หยุดทำไมล่ะ
เอาซื้อยาวเลยไงได้ตั้งแต่วันที่10มาใช่ไหม
อ๋อ แล้วเมื่อไหร่ไทยจะชนะทันทีเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าแต่ก็ชนะหรือแพ้แต่ว่าเอาเป็นว่าเราได้หยุดช่วงสงกรานต์
อ่ะนะ10 เมษาทั้งทีเมษาปีนก็ไม่หนเดียวใช่อ่ะ
ปีหนเดียว
ทีนี้ เรามาพบกันเนี่ย
กนิกาเสน่ห์ก็ต้องทอล์ก
กรรณิกาเซ ใช่ค่ะเป็นประจำนะคะจะหยุดไม่หยุดเรามาทั้งนั้นแหละจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
เนี่ยพี่ไอ้มีคนสงสัยมาบอกว่า
ทาง MVTV 112
ใช่เรามีเรื่องพูดกันทุกวันในวันจันทร์ถึงวันศุกร์คิดดูสิ
มันต้องมีสิอาจารย์แล้วก็ทุกวันนี้ปัญหาหน้าหนังสือพิมพ์มาเยอะกว่าที่เราพูดมั้ย
ฮะ อ้าวใช่สิ
อาจารย์นั่นแหละ
ใช่ไหม
เราหยิบมาส่วนหนึ่งค่ะนะมาพูดเพราะว่าใจผู้ชมรออยากจะมีคนพูดแทน
แล้ว
เขารอฟังอยู่
ทีนี้เราให้มันสะใจไปกว่านั้นเพราะว่าในเพจกรรณิกาเซเสน่ห์ทอล์คของเราเนี่ยนะที่เรามีคลิปเก่าเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านอยากให้เราพูดอะไรอยากให้เราสาธยายเรื่องอะไรเนี่ยเขียนมา
เขียนมา
แนะนำมา
คอมเมนต์มาในนั้นได้เลยค่ะ
โอ้เราจะชอบมากเลย
เราจะได้รู้ว่าใจท่านอยากคุยอะไรอยากให้เราพูดอะไรแทนท่านน่ะ
ใช่ไหม นะเพราะว่ารายการนี้เราถือว่าเรามีเรื่องเซเรามีเรื่องทอล์กคุยกันเต็มที่
แล้วเป็นเรื่องของบ้านเมืองเป็นเรื่องที่เราจะต้องกระตุกจิตสำนึกร่วมกันให้มันเกิดความลงตัวเนาะ
ครับ ครับ
จ้ะอ้าวคราวนี้
อ่ะ เริ่มจากไวรัลก่อน
ตามกติกา
เขาบอกว่าอะไรนะ สัตว์เลี้ยงที่เป็นแบบใกล้ชิดกับมนุษย์ที่สุดนี่คืออะไรไหม
หมา
หมา
พูดตรงไปไหม
ก็ตรงสิ
ไม่ต้องสุนัขนะ
คือเราจะไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรนะดัดจริตอะไรกันมากมาย
นะไม่ต้องนะนี่เรากันเองคุยกัน
นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราบอกว่าที่บ้านพี่เลี้ยงอะไรเลี้ยงสุนัขแล้วเลี้ยงวิลาไหมวิลาคือแมว
<laughs> วิลา แมว
<laughs> คนมันจะงง
ชอบกินสุกรไหม
<laughs> อันนี้ต้องไปถามผู้ใหญ่ลี
มันจะไปกันใหญ่เลยสิ
มันจะไปเขาบอกว่านี่คือชีวิตที่มีหมานำ
อ้าวคนตาบอดเหรอ
ใช่
คนตาบอดเหรอ
เราเคยฟังเพลงนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้ว
ชีวิตฉันมีแต่หมานำ
มันต้องหาพื้นที่
แล้วหมาที่นำเนี่ยไม่ใช่ว่าหมาทั่วไปนะคะต้องหมา well trained นะคะคือต้องฝึกมาอย่างดีราคาเป็นแสนแล้วต้องสายพันธุ์นี้เท่านั้นเนี่ยเอามานำคนตาบอดก็
อืม อ่า เออ
น้องที่กลับมาจากอเมริกาแล้วเอาหมามาทีหนึ่งอะมานำไปอะนะคะเพราะหมาเขารู้กันแล้วว่าน้องต้องการอะไรยังไงสะกิดตรงไหนเนี่ยความอะไรปรากฏว่าไม่กล้าให้น้องเอาหมาเข้าบางที่บอกว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าน้องก็เลยเป็นอุปสรรคนะ
อืม อ่า ไม่กล้าใช่ไหม อ่าใช่ใช่ อ้าวลองมาดูคลิปนี้ครับชายซึ่งมีปล่อยให้ชีวิตหมานำ
เนอะ
นี่เจ้าหมาตัวนี้ นะครับเป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนผู้ใกล้ชิดเลยดูสิ
ฮะ
ใช่ไหมเขาต้องอาศัยคือพูดง่ายว่า
นี่มันเหมือนหมาพันธุ์ไทยเลยนะเนี่ย
สมมติว่าเราทั่วไปเราก็นะก็คือคนที่แบบมองไม่เห็นนะ
เออ
ก็จำเป็นต้องให้คนอื่นเป็นผู้นำนะแต่อย่าลืมนะว่าผู้นำมันก็รู้ในระดับหนึ่งถูกไหม
ถูก
มันจะพาให้เราไปด้วยทุกเรื่องเนี่ยมันยากนะ
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะ
หนึ่งผู้นำต้องรู้จักคุ้มครอง
เออ
ผู้ตามสองต้องรู้จักรับผิดชอบ
เออ อืมใช่
อย่างรอบคอบ
อันนี้มันน่าจะเป็นแค่เป็นผู้นำทางผู้นำไปถูกไหมฮะ
ใช
แต่ว่าเราจะให้สุนัขเป็นผู้นำเราทุกเรื่องยกตัวอย่างเช่น
่
เอ้ยเราพาไปหาอะไรอร่อยๆกินหน่อยได้ไหม
เขาห้ามสุนัขเข้า อดแล้วสิ
ถูกต้องแล้วถ้าให้สุนัขพาไปพี่แอว่ามันจะพาไปกินอะไร
อาหารเม็ด อาหารเม็ดอ่ะ
<laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่ามันอเนกประสงค์หมดถูกไหมฮะ
เมื่อกี้นี่พี่เห็นเขาคล่อมตัวเจ้าของอ่ะ
เออ
หมายความว่าไงเจ้าของนี่นอนกลางถนนนะ
ใช่
โอ้ยคงจะเมาเละสิท่า
ใช่ ก็หลายอย่างแหละผมว่านะเออนะ
นั่น ไม่เป็นผู้เป็นคนเลยดีนะไม่มีหางนะมีหางเขานึกว่าเพื่อนเขา
แต่ปรากฏ <laughs> อันนี้กลายเป็นผู้ดูแลแต่เขาไอ้หมานี่มันก็ถูกฝึกมาดีนะ
อุ้ยนั่นน่ะนั่นแน่อย่ามาแตะนายฉันนะ
มันก็ห่วงเจ้าของเขาใช่ใช่อย่ามาห่วงเจ้าของ
อย่ามาแตะนะ
อืม
ใครจะเครื่อง
ห่วงเจ้าของ
แบบไม่สนอย่ามาแตะ
เออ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 
บอกรู้บ้างว่าใครเป็นใคร
นี่มันหลับอยู่ที่ไหนก็ยังไม่รู้เลย
อันนี้ก็ไม่ตื่นเอาใส่หมวกกันน็อกอีกรอบคอบมะ
เออ
รอบคอบนะใส่หมวกกันน็อกนอนหลับเนี่ย
เออเออเออ เออ
ตื่นสักทีนาย
นี่เจ้าของหมามีการปลุกมีนะเออนะ
ตื่นสักทีนาย นายตื่นทีที่คนมามุงกันเต็มแล้วอะ
เออเอ๊ะไม่แน่ใจว่าเขาเรียนการสื่อสารอะไรกันด้วยไหมมันเป็น
เขาคงรู้กันเขาคงอยู่กันแบบคลุกคลีอย่างนี้มานานแสนนานแล้วจนกระทั่งนะคนกรึบหนึ่งหมากรึบหนึ่งอะไรคนละกรึบคนละกรึบ
เหรอ เออ เมื่ อก่อนเราเคยได้ยินอะไรนะเมาจนหมาเลียปากเนี่ยไม่
นี่ไงเมื่อกี้เลียไปแล้ว เลียไปแล้วปลุกให้ตื่น
<laughs> ฮะ
เมื่อกี้เขาปลุกให้ตื่นนี่ตำรวจมาเชิญไปเลยสิใช่ไหมเนี่ย
เออ เออ เออนะ
ต้องให้เกะกะอยู่กลางถนนนะ
เออ
แต่ก็แปลกนะแปลกตรงที่หมาตัวนี้เนี่ยเขายอมทำตามดูแลรับผิดชอบ
อืม อืม เออนี่ โอ้
เห็นไหมอย่ามายุ่งกับเขานะอย่ามายุ่งกับเจ้านายเขานะ
เออ คือหมาก็ไม่เข้าใจหรอกว่าอะไรคือตำรวจ
ไม่เข้าใจ
อะไรคือคนในเครื่องแบบอะไรคือกฎหมายถูกไหม
รู้แต่ว่านี่คือนายเขา
หรือคือนายเขาเพราะว่า
อย่ามายุ่ง
หมานี่เป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์นะถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ซื่อสัตย์จงรักภักดีหมดแหละ
ใช่ไหม อืมอืม
แม้เขาบอกว่าให้ข้าวไปมื้อเดียวเนี่ย
เออ
หมาจะไม่มีวันลืมบุญคุณเลยนะ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี แต่คนน่ะให้กันเป็นทั้งครอบครัวให้ไปทั้งชีวิต
เออ เออใช่ ใช่
สุดท้ายก็ยัง
เออ
หักหลังเราได้
หักหลังกันอยู่ได้อีกนะฮะ
อืมใช่
ไม่ต้องมากหรอกบางทีเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปมันยังกลับมาทรพีเลยเห็นไหม
อือหือ
นะ
ก็มีที่
เออ
เห็นลูกทำร้ายพ่อแม่เนาะโอ้ไม่อยากพูดอ๋อ
นี่ คือ
ของเพจบวกเขา
ใช่ใช่
มีอะไรดีๆมานำเสนออยู่
คือชีวิตจริงคนเราเนี่ยคนที่แบบ สายตาไม่ดีเนี่ยนะ
ค่ะ
จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมันก็ยากเลยนะ
ยากลำบากก็จะมีไม้เท้าอันหนึ่งซึ่งเขาเป็นที่รู้กันนะคะแต่อย่างนั้นก็ตามต้องอาศัยสิ่งแวดล้อม
อืม ต้องไหม
ต้องค่ะต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมภายนอกค่ะ
อืม
นี่เขามีแค่ไม้เท้าอันเดียวเนี่ยเขาแค่ประคองชีวิตเขาให้เดินไปตรงทางที่
เท่านั้นเอง
ไม่เป็นอันตราย
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม้เท้าจะบอกทางเท่านั้น
อ่า
แต่สิ่งแวดล้อมอื่นๆในชีวิตเขาอะ
อืม
ที่สนับสนุนส่งเสริมเขาว่า
ต้องมีทางถนนหนทางทั้งหลายเนี่ยนะ
ฟุตบาทเนี่ยสำคัญที่สุด
เออเออ
ไม้เท้าเนี่ยคลำไปแต่ที่เท้านะคะ
อืม
ไม้เท้าคลำไปไม่เจออะไรแต่หัวเป้งไปชนเอาป้ายโฆษณาเขาแล้ว
ก็เรียบร้อยเออ
เพราะว่า ป้ายโฆษณาเขาขึ้นมาเป็นอย่างนี้แท่
อืมใช่เป็นเสาเสาใช่
ง แล้วก็ไปบานปลายอย่างนี้เอาพ้นจากป้ายโฆษณาเดินเดินไปเจอต้นไม้
อืม เจอต้นไม้
เจอต้นไม้ไม่พอเจอฐานของต้นไม้
อืม
ที่มี กรอบมีขอบสูงอีก
ถูกต้อง เออ
เดินต่อไปอีกหน่อยเจอฟุตบาทผุอีก
แล้ว เออ
โอ้ยตายละ
แล้วเดินไปอีกนิดหนึ่งก็เจอมอเตอร์ไซค์สวนมาพอดี
เออใช่
ก็จ้าเอพอดี
จ้าเอ๋ขับบนทางเท้าเนี่ยนะคะ
เออ
ที่ตอนนั้นไปเยอรมันแล้วมีคนไทยถามบอกว่าเอ๊ะพี่หนูกลับไปบ้านเมืองไทยตอนนี้หนูไม่เห็นคนพิการเลย
อืม
เขาไม่มีคนพิการอีกแล้วเหรอคะพี่เขาถามจริงๆด้วยความห่วงใยบอกไม่ใช่อะไรค่ะเขาอยู่บ้านเขาปลอดภัยกว่าค่ะถ้าเขาออกมาเขาตายค่ะ
อืม อืมอืม เออ เออ
เอาก็จริงเราตอบตามความจริงตอนนี้คุณกฤษณะนี่เร่งสำรวจแล้วนะพื้นที่อารยสถาปัตย์ทั้งหลายอะค่ะเหมาะกับคนทุกวัย
ใช่ไหม อืม อืม
และทุกเพศ
อืม
เนื่องจากว่าบางคนเขาต้องจูงกระเป๋าเข็นรถลูกเขา
อื ม อืม
ตรงไหนละที่ปลอดภัยไม่มี
อืม
อันนี้อันตรายไหม
ทีนี้เราดูจากหมาแต่กี้เนี่ยรู้สึกมันมีความอเนกประสงค์มากเลยนะหมาเนี่ยนะ
อืม อืม
แต่กี้นี่หมานำทางคนตาบอดใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนี้มันมีหมาค้นยาเสพติดถูกไหม
อืมต้องฝึกมาเรื่องจมูกอย่างเดียว
เขาเรียกเคนายใช่ไหมถูกตอนนี้มีหมามาดมไว้นี่ไงว่าคนไหนเป็นโควิดติดโควิดหรือเปล่า
อ่าฮะ โอ้ก้าวหน้า
บ้านเราทำได้แล้วทำได้แล้ว
แล้วหมาจะติดไหมล่ะ
ไม่ติดไม่ติดหมาเพราะว่าไอ้โควิดนี่มันไม่ใช่เป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับของสัตว์
เป็นเชื้อที่ต่อเชื้อกับคนเท่านั้น
อ่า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 ฮะ
ไม่เกี่ยวกับสัตว์
อ่าฮะเพราะฉะนั้นมันก็ทำหน้าที่นั้นได้อีก
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็
ที่ในเมืองไทยใช้หมาแล้วเหรอ
ใช่แหละเริ่มแล้วนี่เขากำลังจะเริ่มทำอย่างนี้แล้วนะฮะ
โอ้จ้ะจ้ะ
นะฮะหมาเฝ้าบ้านนี่เราใช้อยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหม
หมาเฝ้าบ้านนี่เห่าทุกเรื่อง
เออใช่ไหมฮะ
เห่าทุกคนที่เข้ามาอืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาหมาเนี่ยไป แข่งอะไปโชว์อะ
อา
เคยเห็น่ไหม
เคย
ที่เขาเอาหมาไปออกงานทั้งหลายเนี่ยมี
เขาเรียกประกวดแฟนซี
อู้
ประกวดแฟนซีแต่ต้องเป็นหมาบางพันธุ์นะ
เห็นไหม แล้วทำไมมันแสนรู้อะไรขนาดนี้นะ
ซึ่งแต่งขนได้แต่งตัวได้มีเสื้อผ้ามีอะไรนะ
แล้วประกวดทีเวลาชนะนี่รางวัลนะ
มหาศาล
โอ้โห
โอ้โหทำให้คนบางคนอิจฉาหมา
ใช่ไหมแล้วหมาเนี่ยได้รับการดูแลพิเศษเพราะบางทีมีคลินิกไว้สำหรับตัดอะไรตัดขนหมาตัดเล็บแล้วขอโทษแพงกว่า
ตัดเล็บตัดขน เสื้อผ้า
ตัดผมเจ้าของอีกนะ
ขน อาจารย์เคยเห็นไหม
เออ
พี่อย่างเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆ
เออ
ขับรถออกไปเนี่ย แล้วก็เราก็ต้องเบรกให้รถคันหนึ่งออกมาจากซอยซ้ายมือ
อืม
มีหมาโผล่หน้าต่างมาด้านซ้าย
อ๋อมาเซฮัลโหลเหรอ
ด้านซ้ายด้านซ้าย
อ่า
คนขับอยู่ด้านขวาขับไป
เออ
ชูหน้า ชูตา
เขาก็มีความสุขเขานะ
อือหือ
เอาน่ะอย่าอิจฉาหมาเขาเลย
เออถึงว่าสินะ
เอางี้ เดี๋ยวเราเข้าสู่ทอล์กโชว์ดีกว่า
เออต่อสักทีแม้กำ
ต่อจากเมื่อวานนี้
ลังคันหูเมื่อวานนี้เปรี้ยวปากใช่ไหม
เป็นอะไรเป็นจ้าเหรอคันหัวเป็นจ้า
วันนี้คันหู คนละจะคนละจะคนละไม่ต้องจะไม่คันหูเอาไอ้ทอล์กโชว์เนี่ยมาเกา
อ๋อ <laughs> ผู้นำแบบไหนครองใจผู้ตาม
เพราะว่า มันทะลวงเข้าไปในหูแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจละ
เดี๋ยวมาขยี้กันต่ออีกนะ
นะ